สวัสดีครับพี่น้องครับ มุมสูงเต้นมังกรมาแล้วครับ โอ้งามครับ มีสาวน้อยเฮ็ดงานแล้วครับ ทุกระบบเรียบร้อยครับผม รอปั่นไฟแล้วก็ เอาคานขึ้นแล้วก็เรียบร้อยแล้วครับ ป๊าดเต้นรถจังไหนมัน รถมาหลายคักหลายเนี่ยออกรถเจ็ดบาทพี่น้อง มีแต่คันงามๆ แต่บ่ได้ถามรายละเอียดเพิ่นจัก ดาวส่ำนั้น จักทรงส่ำใดมีแต่รถใหม่ไหม ตัวใหม่เบิดเลย นี่ครับประตูทางเข้าเรา หม้องจอดรถผมว่าน่าที่เป็น ถ้าเต็มหม้องนี้แล้วก็น่าที่เป็นไล่ทางแล้วครับทีนี้ หม้องทั้งพุ่นเดินพุ่นก็จอดได้ ที่ทางเข้าอยู่ครับ โอ้ยแต่มื้อนี้พี่น้องซาดีใจเห็นป่าอ้อยอยู่หลังเอ้ย มันหมานแล้วว่ะ ย่างเข้าไปกลางฮอดหม้องต้นไม้มาครับ บ่มีทางแม้แต่ทางเดียวบ่มีหนูฮอยหนูกัดหญ้ากัดหยังแม้แต่เส้นเดียว หรือว่ามันเป็นดิน มันเป็นบ้านผมเอิ้นดินเอียดละดินเจียครับ แต่หนูมันเลยบ่มักอยู่หรือจั่งใดครับบ่จัก โอ้น่ะรถมีแต่คันงามๆพี่น้อง มื้อนี้ก็มีลูกค้าย่างเบิ่งหลายคนอยู่ครับ มื้อนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิดอีกครับ ฟังว่ามีสองมื้อเด้บุแต่มื้อเท่าใดก็บ่จักครับบ่ได้ รู้เลย แต่ละมื้อยากแต่ขับรถแล้วก็มาฟ้าวตั้งเวทีพี่น้อง เพราะว่าในกลุ่มก็บ่ได้แจ้งรายละเอียดหยังบ่ค่อยได้รู้เรื่องนำรู้ราวนำเพิ่นดอก เออลืมบอกพี่น้องไปอันนี้เป็นถนนเส้น อุดรหนองบัวลำพูครับ ตรงไปนี่ก็ อีกสี่สิบห้าสิบโลก็หนองบัวลำพูแล้วครับ มาทางพี่ก็เข้าเมือง อุดร ก็เกินสามโล สามโลก็ฮอดเมืองอุดรสามสี่โล โอ้ใหญ่คักเจริญคักอุดรครับ เศรษฐกิจมันดีครับ ทุกอย่างกำลังจะดีบัดพี่น้องผมว่าห้องน้ำแล้วหน่อยไปน้อยนึงแล้วมีสี่ห้อง ผมว่ามันที่บ่ทันกันนะกับคนเข้ามาเบิ่ง ยังไว้จากสิบห้องแล้วพอดีครับเฮ็ดตายตัวไปเลยเขาจัดงานดูๆนี่ครับ พอคิดว่า อืมอันนี้ข้างหน้าเป็นบ้านผู้ใหญ่บ้านนะฮะ มี หมากะโลอยู่นั่น ครับบ้านผู้ใหญ่บ้าน แล้วตรงไปนี่ก็บ่มีหมู่บ้านครับ แต่ถ้าหันให้งามหันเข้าถนนนะหมู่บ้านอยู่พี่ครับเดี๋ยวหมู่บ้านอยู่พี่ หลังคาอากลากอยู่นั่น ครับนี่คือหมู่บ้าน ถามว่าอีได้ยินเสียงบ่หันอยู่ประมาณนี้ได้ยินครับค่อยๆ พอนอนแซ่บนะครับ ก็ที่มีแม่ค้าอยู่แค่สามสี่หลังครับบ้านอยู่สามสี่หลังอยู่โซนนั้น ครับบ่แน่ใจว่าอยู่เป็นบ้านของทีมงานของเต้นมังกรเองก็บ่จักหรือบ้านเพิ่นเองก็บ่จักครับ ว่าก็อยู่โซนนั้นครับเพราะว่าเต้นนั้น มีทั้งสองฝั่งเลย ครับ เต้นรถอยู่ทั้งสองฝั่งเลย คันว่าที่เพิ่นที่ ว่าเฮา มื้อนี้นี่ แดนเซอร์คอนวอยกินข้าวร้านนั้นเบิดเลยเด้ ฟังพุ่นน่ะครับตามสั่งน่ะ ไปฝากท้องไว้พุ่นเบิดเลย ครับไปซื้อเครื่องดงเครื่องดื่มก็อยู่ทั้งพุ่นแหละครับฟังพุ่นเบิด ขณะที่ เฮ็ดให้เกิด การหมุนเวียนอยู่ ก็เกิดรายได้อยู่ครับ เล็กๆน้อยๆแค่ทำนี้ก็บ่น่าที่มีปัญหาได้ร้องเรียน ครับจักมื้อหนึ่งถือว่าได้ขายของครับเป็นหมู่กัน ประเพณีบ้านเราครับสืบสานวัฒนธรรม มีบุญมีงานก็ต้องมีหมอลำนะครับ ภาคอีสาน ค้าส่งของสดของแห้งโอ้ อ่าอยู่ไกลๆเอาเลยบ่ได้ไปเบิ่งเนาะ มื้อนี้เป็นเดินปูนครับย่างหยังก็บ่ได้ดอกข้างหลัง ผัดหมี่สี่ใบก็บ่ได้ซื้อมาเลยครับ
มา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 
น่าสิเป็นเลาะตลาดสดเนาะ มื้อนี้รถคอนวอยเราส่วนมากก็จอดโซนพี่ครับ ร้อยทุกแผนกนั้นเรียบร้อยไปแล้วครับ จานแบงกับปั่นไฟแล้ว นี่เหลือไอ้คิมติดสี่หลอดนะครับสี่หลอดนี่ก็จบละ สโตรก แอล อี ดี สี่ดวง เพราะว่ามื้อนี้ งานแล้วก็โอ้ขึ้นมาถ่ายมุมสูงให้พี่น้องเบิ่งดีกว่า เพราะว่า หาจั่งใดอาจบ่ได้ส่งงานบอสน้อยครับ ทั้ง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 ที่บ่มีหม้องหาอยู่หากินเนาะบ่ได้ไปหว่านปลาบ่ได้ไปหาหนู หากเพิ่นมีไลฟ์สดพี่น้อง ผมก็คือที่บ่มีขึ้นอัป ครับหรือว่าซั้นก็อีใช้ความพยายามอีกจักหน่อย หามันอัปจากครึ่งชั่วโมงลงก็สิไคแล้วครับ แต่คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ขอขอตัวไปพักผ่อนอาบน้ำอาบท่า ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ